รถไฟร้านกาแฟพ่อใหญ่ โอ้ย อีกสิบห้านาทีรถเมล์มาพี่น้องสิบห้ายังสิบสองสิบสามนาทีรถเมล์ก็สิมาละ กาแฟก่อน ปาดจนแสบดัง สดมากเลยหน้านะ ใสกิ๊กเห็นหอดเส้นเลือดพี่น้องเลย ส่งเงิน แอตตาซันทีนไปบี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 หน้ากะสิใสรูขุมขนกะสิบ่มีเห็นบ่หน้าแม่น้อยคือจัง มันอ่อนขึ้น บ่ได้ใช้หยังหลายได้กินแต่แอตตาซันทีนแล้วก็แค่น้ำมันใยไหมแค่นั้นตอนนี้ ภูมิใจหน้าใสมาก <laughs> ถ้ากลับบ้านก่อนพี่น้องหิวข้าวเด้อบ้านหิวข้าวเด้อ กาแฟสองแก้วแล้วเด้อก่อนสิออกมาพ่อใหญ่ก็ให้กินแก้วนึง ว่าสิกิน มักกะก็ มาลุ้นกันซิว่าค่อยกลับไปถึงบ้านแล้วค่อยจะกินอะไรพี่น้องแต่ที่แน่ๆนะค่อยอบมันไว้แล้ว อบมันหวานไว้ สี่หัวหักเพื่อได้กิน กำลังสิกลับบ้าน มาบ้านแล้วก็อาบน้ำสิคะ หนาวมากโอ้ย นี่แหละจ้านี่แหละจ้าหนาวมากเลย เช็ดหน้าก่อนล้างหน้าแล้วแล้ว อันนี้ก็เซ็ตตัวที่บีบีมันทิ้งอ่ามันใส่ ทิ้งไว้แล้วก็สั่งมาใส่นี่แหละพี่น้อง ถ้าอยู่ในบ้านบ่ได้ออกไปไสก็สิล้างหน้าแล้วก็สิ ทา น้ำมันใยไหมไปเลยนะคะ แต่ว่าคันออกไปไสจังสิกลับมาอาบน้ำล้างหน้าแล้ว สิเซ็ตซะก่อนเพราะข้างนอกมันก็ขี้ฝุ่นหลายกว่าในบ้านเนาะ เช็ดแค่นี้แหละจ้ะ มาว่าเบิ่งใกล้ใกล้กันเฮ็ดจังไดจังสิได้ใกล้ ดูหน้าไว้บ่มันบ่มีมือเด้ น้ำมันใยไหมได้นี่ มันเห็นผลอีหลีได้พี่น้อง อืม ค่าเนี่ย ส่งไปบีบีมีน้ำมันใยไหมอยู่สองขวด แอตตาซันทีนหากระปุก ท่านสิขายต่อให้ก็โอ้ยมันก็แพงเนาะพี่น้องก็สิว่ามันราคาแพงอีกเพราะว่า มันซื้อเป็นราคาสวีเดนเนาะมันบ่ได้ซื้อเป็นราคาเงินบาทเนาะ เฮาก็ส่งไปอีกเด้ เนี่ย ทาผมได้พร้อมจ้า ทาผมทาหัวทามือ ตั้งแต่หัวหอดเล็บ ตั้งแต่หัวหอดหางกันยังวะ น้ำมันร้อยแปดก็ว่าได้ ใช้แทนเซรั่มใช้แทนเอียงทุกสิ่งอย่างนะคะ รักษาแผลภายในกับแม่นตัวนี้ ซุ่มผิวหงผิวแห้ง ผมแห้งมัดผมได้หมดนะคะ หลายคนว่าขอเบิ่งชัดๆแน่นี่ค่ะ ไม่มีขายที่เมืองไทยหรอก เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ของคนไทยในสวีเดนนะคะ เขาเฮ็ดขายในสวีเดน มันก็เลยราคาก็จะสูงแน่ แต่อยากบอกว่าอันนี้เอามาให้เบิ่งผลบ่แม่นว่าอันนั้นเด้ คือกินจริงใช้จริงอะนะ เดี๋ยวสิว่าสตรอเบอรี่สตรอเบอแหลมาดูว่ากินจริงไหมแอตตาซันทีนจะให้ดูจริงๆ ใจเบิ่งยังไงวะมันจังสีชัดหน้าข่อยนี่ นี่คือแบบ จากแบบว่า รูขุมขนมันกว้างกว้างได้รูขุมขนน่ะยังกว้าง ยังเป็นอุกกาบาตมองนี่สิเป็นห้อยยับห้อยย่นเมืดแบบมันมันใสแบบ มันไม่ได้แบบว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีจนแบบว่า ให้มันขาวใสแด้คือจังเกาหลีมันก็บ่แม่นเนาะแต่มันเป็นแบบขาวใสและหน้าดูอ่อนเยาว์อีหลีเด้หน้าดูอ่อนเยาว์นี่กินจริงสละเม็ดค่ะถอดแว่นแล้วว่าเห็นหงพี่น้องเบิ่งกระปุกที่เปิดแล้ว เดี๋ยวหาแว่นก่อนบ่เห็นขอไปถอดแว่นคือมืดครืดเลย เอาน้ำพร้อม นี่ นี่แอตตาซันทีนตัวตัวเปิด นี่ค่ะแอตตาซันทีนตัวที่แม่น้อยเปิดแล้วนะคะ นี่เอา มันก็ใสซ้ำนี่แหละนี่กล้องแบบบ่ได้เฮ็ดอีหยังมันได้นี่ นี่ค่ะ แค่นี้แอตตาซันทีน อันนี้จะเป็นเบาหวาน ไขมันเนาะแอตตาซันทีนสองเม็ดค่ะยามมื้อเช้าตัวนี้สิเป็นแอตตาซันทีนสาหร่ายสไปซี่ลูน่าเม็ดสีเขียวค่ะ กระปุกหนึ่งสิมีอยู่ร้อยยี่สิบเม็ด มันผลิตในอินเดียค่ะพี่น้อง แต่ว่าแม่น้อยไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตแล้วมันบ่มีขาย มันผลิตมาจากประเทศอินเดีย แต่มันมีขายในโซนยุโรป ยี่ห้อนี้เซเว่นซูนนี่ค่ะ มันเป็นยี่ห้อของเขาเลยนะคะ มันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ บีบีมีอยู่ห้ากระปุก สิไปถึงเมืองไทยบ่เกินวันที่บ่เกินวันที่เก้าวันที่สิบท่านว่า มีหลายคนบุมาถามแม่น้อยใน Facebook ว่า อยากได้เด้ว่าซั่น แล้วแม่น้อยสิว่าจังใดเนาะ สิสู้ราคากันติ มัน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 สูงเด้พี่น้องแต่มันคุ้ม แม่น้อยกินมื้อละสองเม็ดเพิ่งกินเม็ดไปนี่ตัวนี้กระปุกที่สามที่แรกกินกระปุกไทยก่อนกินของไทย เป็นยี่ห้อที่เขาขายในในเว็บช้อปปิ้งนั่นแหละแต่บัดนี้พอมันหมดแล้วแม่น้อยก็เลยว่า หาซื้ออยู่นี่ดอกสั่งในไทยดอกราคาแพงอีกสั่งในไทยส่งมานี่ซื้อตัวนี้ได้กระปุกหนึ่งแต่ว่าจำนวนเม็ดต่างกันบัดนี้ อันนี้ได้ร้อยยี่สิบเม็ดของไทยได้แค่สามสิบเม็ด เต็มที่หกสิบ เออตัวนี้พอได้ร้อยยี่สิบเม็ดแม่น้อยกินสองเม็ดเดี๋ยวจักหน่อยนึง <coughs> นี่คือนี่กระปุกกระปุกที่สองเนาะกระปุกที่สองเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง กระปุกหนึ่งถ้ากินสองเม็ดก็สิได้สองเดือน วันนี้พอดนไปเฮาก็สิกินกระปุกละเม็ดเป็นยาเป็นเป็นอาหารเสริมประจำเฮาไปเลยเฮ็ดให้หน้าเฮามันเยาว์ขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่นะแบบรักษาสถานะหนังหน้าเฮาไว้บัดนี้ นี่ค่ะ แต่ว่ารอยสิวรอยด่างดำรอยจุดรอยฝ้ารอยอิหยังสิไม่ค่อยๆออกเด้มันบ่ได้ออกแบบพรวดพลาดกันพี่น้องกินแล้วหวังว่ามันสิออกมาคือครีมที่เขาโฆษณาอุ๊ยทาไม่ถึงกระปุกทาเจ็ดวันหน้าขาวเลย เวลาเจ้าซอใส่มันสิเป็นจังไดต้องคิดสภาพแต่อันนี้คือแบบว่ามันค่อยๆไปค่ะ แอสตาแซนทินมันรักษาอย่างแน่ ผมเล็บ ผมเล็บผิวหนัง ตา อวัยวะข้างในเฮาแขวเคิว แล้วก็พวกจุดรอยด่างดำความหยาบกร้านของผิวพรรณแล้วก็ เฮ็ดให้ผิวพรรณมันน่ะเปล่งปลั่งและเอ่อหน้าอ่อนเยาว์พี่น้องต้องไปเปิดในอินเทอร์เน็ตพิมพ์ใน Google ว่าแอสตาแซนทีนช่วยอะไรได้บ้างจังซี่เนาะใส่แม่แม่น้อยมาอ่านให้ฟังเบิดมันก็บ่ไหวและเนี่ยในตัวในตัวแอสตาแซนทีนมันสิมีสองอย่างเลยค่ะมีแบบอ่า มาจากอ่ามันผลิตมาจากสาหร่ายจริงแต่ว่ามันสิมีสาหร่ายสีเขียวสีแดงอยู่เด้ แล้วแต่ผู้ถือปะเนี่ย แล้วแต่ผู้สิถือก็สาหร่ายสีแดงสีเขียวแต่ของแม่น้อยนี่เป็นสาหร่ายสีเขียวแล้วก็ใส่อ่าผสมสไปเอ่อสไปรูรีนาเนาะเป็นสาหร่ายสไปซี่ลูน่านะสไปรูน่าหามออกซื้อยากยาก แต่ว่าส่วนมากถ้าผู้ใดแพ้ผู้ใดแพ้อาหารทะเลนะให้กินสีเขียว ถ้าผู้ใดบ่แพ้อาหารทะเลให้กินสีแดงค่ะเออเพราะว่าแม่น้อยลองรอบนั้นสีแดงกินแล้วสิคันยังไงงักแต่ดีบ่ดีอยู่แต่ว่ามันคัน แต่บ่ว่าสีสีแดงหรือสีเขียวถ้ากินไปปุ๊บนะคะ อาทิตย์แรกนี่ต้องทำใจก่อนทำใจเรื่องหนังหน้าก่อนนะ ว่ามันจะออกมาสภาพไหน ของแม่น้อยเห็นบ่ตอนแม่น้อยเฮ็ดงานอยู่ร้านตอนนั้นแม่น้อยเริ่มกิน เริ่มกิน สิวเสือหน้าแม่น้อยเห็นบ่ เบิ่งบ่ได้เลยมันสิขับสารตกค้างที่เฮาเคยใส่ครีมใส่อีหยังต่างๆก็แล้วแต่ที่มันฝังอยู่ในใต้ผิวหน้าเฮาหนังหน้าเฮานี่ มันสิขับออกมาเป็นรูปแบบของสิวของตุ่มนะคะ เราสักพักบ่ต้องตกใจพอใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็สิกลับคืนมาเนาะค่ะมันก็สิค่อยๆหายไปเองโดยปริยายค่ะ แล้วมันก็ค่อยๆปรับหนังหน้าเฮาจากหยาบๆมองนี้นะเป็นห้อยย่นไปคือจังตีนหอยเลยพี่น้องห้อยย่นแล้วก็รูขุมขนนี่บ่ต้องเว้าถึงค่ะ ทาแป้งนี่เกลี่ยข้างหนึ่งไปอยู่ข้างหนึ่งซุมื้อนี่แป้งแค่ลูบๆก็อยู่ได้ซุมื้อนี่บ่ได้ทาไปไปไปโรงเรียนก็หน้าใสเลย แค่นี้แหละค่ะ แค่น้ำมันใยไหม กับตัวนี้เลยแต่ก่อนนี่ใส่สารพัดเห็นบ่แม่น้อยซื้อมาลองอันนั้นลองอันนี้สารพัดอย่างสุดท้ายฮู้แล้วว่าอันที่มันดีที่สุดคือมันมาจากธรรมชาติน้ำมันใยไหมมันก็ผลิตจากน้ำมันสารพัดอย่าง ผลิตกันมาเป็นสูตรของคนไทยผู้เฒ่าโบราณสมัยตะกี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ใช้เวลาในการรักษา แต่ว่ามันอยู่กับเฮาในระยะนานเลยค่ะ มันสวยงามอย่างระยะยาวนานเฮาอยากได้ทันใจก็ต้องไปซื้อสารเคมีค่ะ อย่างที่เขาว่าเนาะงามภายในสามมื้องามในภายเจ็ดมื้อเวลาเซาใส่มันสิเป็นจั่งใดติล่ะ อย. เวลา อย. ตรวจสอบมาแต่ละเทื่อก็ หงายเงิบไป แต่อันนี้มันใสมันเด้งอีหลี จักสิว่าจั่งใดในส่วนตัวนี้มี แฟนคลับเพิ่นมาถามแม่น้อยมื้อเช้านี่ หาซื้ออยู่ไส มันมีในเว็บที่เฮาขายอยู่ในเมืองไทยเว็บช้อปปิ้งต่างๆเอ่อมีอยู่ค่ะ แต่มันบ่เป็นผงค่ะ มันเป็นไม้แม่น้อยเบิ่งอยู่ราคาสิบห้าบาทหรือสิบสามบาทนี่แหละแม่น้อยย้านบ่แม่นของแท้ ถ้าซื้อจากนี่คือมันของแท้อะอันนี้มันมาส่งมาจาก ฝั่งทางของเขา อันนี้มันเบิ่งแม่น้อยอ่านให้ มันมันมันโซนทางนี้เขาใส่อ่ะ อันเป็นของธรรมชาติอีหลีถ้าเชื่อว่ามันมันบ่แท้บ่อีหลีมันสิเข้ามาขายในโซนยุโรปบ่ได้ค่ะ มันสินำเข้าในต่างประเทศบ่ได้เลยอะนะจักสิแม่น้อยจักสิว่าจั่งใด ตาก็บอดๆสิอ่านให้หมู่เบิ่งบัดนี้ บ่เห็นพี่น้อง บอดบอดคักแน่อินเดียเออเห็นแล้วนี่ อินเดีย ตัวนี้ก็มาจากอินเดีย แต่ว่าเขาก็ต้องผลิตแบบ มันก็บ่รู้มันก็สิดีเติบเบิ่งแขวแม่น้อยบัดนี้อะ จากที่ว่าเหลืองเป็นขอบว่าซั่น แปรงแล้ว นะปากเกลี้ยง สบายใจ ลองเบิงลองหามาใส่เบิงค่ะ ของดีบ่จำเป็นต้องแพงเสมอไปเพียงแต่เฮารู้จักรักษา รักษาวินัยในการกินในการใส่นะคะ ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันเป็นประจำประจำมันก็สิดี แต่อันนี้คือแบบมีความอยากโชว์มากเลยว่ามันใสจริงๆ ใสกิ๊กอีหลี ใสแบบ เป็นผิวหน้าแบบธรรมชาตินะเข้าใจบ่มันบ่ได้หลอกมันมันแบบว่าโอ้ยแหกตาบ่ได้ไปศัลยกรรมมาเนาะมันก็ค่อยๆออกเนาะ ปิดแล้วสิเห็นบ่นี่ปิดมันก็บ่เห็นเห็นบ่ล่ะ มันก็เป็นเงาแต่มันก็เห็นบ่ สิวเลาะนี่นะมันเป็นประจำเลยพี่น้อง นี่มันก็ใสขึ้นหลายอยู่เด้ เอาละค่ะด้วยรักจากใจนะคะ ส่งไปให้บีบีมีแค่ห้ากระปุกแล้วก็สิมี เม็ดฟูส่งไปลูกตอนแรกส่งสามบัดนี้ส่งไปทั้งเบิดห้าหรือหกนี่แหละ ไม่แน่ก็บ่รู้ว่าพี่น้องอยากได้นำเพราะว่าก็บ่ได้บ่ได้ถามพี่น้องเพราะว่าต้องสู้ราคาค่ะเพราะว่าส่งไปมันมีค่าส่งค่าหยังเนาะ แต่ว่าก็ลองหาซื้อในเมืองไทยลองกินเบิ่งก็ได้ค่ะแต่อันนี้มันโอเค ภูมิใจหน้าใสจริงอีหลีนะคะ